น่ารักจัง ใบเฟิร์นเที่ยวทะเลกับพ่อแม่ ครอบครัวคือเซฟโซน ก่อนหน้านี้ทางด้านนางเอกสาวชื่อดัง ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และนายณภัทรพระเอกหนุ่มได้ออกมาเปิดใจยอมรับแล้วว่า ทั้งสองคนได้ปิดฉากรัก ทั้งๆที่ยังรักกันอยู่ แต่เป็นทางออกที่ดีที่สุด และเป็นห่วงเป็นใยกันเหมือนเดิม แต่อยู่คนละสถานะ ล่าสุดนี้เอง สาวใบเฟิร์นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว ขณะที่ได้ไปเที่ยวทะเลกับครอบครัว ซึ่งก็มีคุณพ่อคุณแม่ที่คอยเป็นกำลังใจให้เสมอ เอาเป็นว่าเราไปชมภาพพร้อมๆกันได้เลยค่ะ บอกได้เลยแหละค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่ของใบเฟิร์นน่ารักมากๆค่ะ ดูแล้วอบอุ่นแทนเลย เป็นกำลังใจให้กับใบเฟิร์นเสมอนะคะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ